สำหรับเรื่องเปรตในวันนี้ ก็จะขอนำมาเปรตประเภทที่เรียกว่าเป็นปรทัตตูปชีวีเปรต แต่ว่าปรทัตตูปชีวีเปรตนี้ก็แบ่งเป็นสองอย่างด้วยกัน คือประเภทที่มีอารมณ์อย่างหนัก ก็จะต้องคอยเสวยทุกขเวทนาไปนาน จนกว่าจะพบกับคนที่เป็นญาติ และก็ไม่สามารถจะดื่มกินอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งได้ อย่างนี้เรียกว่าปรทัตตูปชีวีเปรต ประเภทที่หนักมาก สำหรับปรทัตตูปชีวีเปรตที่มีประเภทมีกรรมเบาใกล้จะหมด เปรตประเภทนี้สามารถจะกินน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง ของบรรดาคนและสัตว์ที่ตายแล้ว หรือว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองของบุคคลทั้งหลายที่มีชีวิตอยู่ที่หลั่งไหลออกมาได้ เป็นอันว่าถึงแม้ว่าจะเป็นปรัตถตูปชีวีเปรต ที่มีกรรมเบาที่สุดก็ยังมีทุกขเวทนามาก วันนี้ก็จะขอนำเอาเรื่องราวของปรัตถตูปชีวีเปรต จัดว่าเป็นเปรตประเภทที่มีกรรมเหลือน้อยที่สุด และก็พบพระอริยเจ้าคือพระสารีบุตร ถ้าเวลาพอ ก็จะนำมาเปรตที่พบบรรดาท่านอุบาสกผู้เจริญพระกรรมฐานอย่างพวกเราปฏิบัติกัน มาเล่าให้ฟังอีกสเปรตหนึ่ง เป็นอันว่าเรื่องเปรตและอบายภูมิเราก็ของดกันเพียงแค่วันนี้ ว่าเรื่องอบายภูมินี้ถ้าจะพูดกันไปแต่3 ปีมันก็ไม่จบ ขอนำมาเล่าไว้เป็นตัวอย่างเท่านั้น เรื่องนี้ก็ต้องปรารภพระสารีบุตรซึ่งเป็นอัครสาวกฝ่ายขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้กล่าวว่าในการครั้งหนึ่ง พระสารีบุตรได้เข้าสมาบัติ ตามแบบฉบับของพระอริยเจ้าคือพระอรหันต์ ท่านได้เห็นเปรตผู้หนึ่ง ยืนเปลือยกายไม่มีเครื่องนุ่งห่ม รูปร่างหน้าตาน่าเกลียดซูบผอม มีร่างกายสะพรั่งไปด้วยเส้นและเอ็น เห็นเส้นเห็นเอ็นชัด จึงได้ถามว่าดูก่อนนาง เธอนี่มีความซูบผอมมากมีซี่โครงขึ้นมีเส้นเอ็นตามเต็มไปหมด ไม่อยากจะทราบเธอเป็นใครจึงมายืนอยู่ณที่นี้ นางเปรตนั้นตอบว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ ดิฉันเป็นเปรต เมื่อเข้าถึงทุกขติคือยมโลกได้แก่นรกแล้ว แล้วก็อาศัยกรรมชั่วนั้นยังไม่หมด ยังไม่สามารถจะไปสู่มนุษย์โลกได้ต้องผ่านสภาวะความเป็นเปรตก่อน พระเถระฟังแล้วจึงถามว่า เธอสร้างกรรมชั่วอะไรไว้ในสมัยที่เป็นมนุษย์ ความชั่วที่เธอทำด้วยกายวาจาใจเป็นอย่างไร เราอยากจะทราบผลของกรรมนั้น นางเปรตก็ตอบว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขึ้นชื่อว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์นั้นจะมีคนที่เป็นพ่อก็ดีแม่ก็ดีหรือญาติก็ดี ที่มีจิตเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา จะพากันชักชวนดิฉันว่าจงให้ทานแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลาย แต่คนประเภทนี้ไม่มี ไม่เคยมีใครชวนเพราะในกลุ่มของคนพวกฉันนั้นเป็นคนมิจฉาทิฏฐิ ไม่นิยมในการบำเพ็ญกุศลมีทานบารมีเป็นต้น จากนั้นเมื่อฉันตายจากความเป็นคนจึงมาเกิดเป็นเปรตแก้ผ้ามีความหิว มีความกระหายเบียดเบียนตลอดเวลา นี่ถูกทรมานเช่นนี้หลังจากเกิด มาจากนรกแล้วก็มาเป็นเปรต ถูกทรมานเช่นนี้อยู่5 ปีเสร็จแล้ว นี่กล่าวมานี่ก็เป็นผลของกรรม ที่ดิฉันทำไว้ในชาติก่อน ที่ไม่ได้มีจิตเลื่อมใส ในบรรดาท่านผู้มีศีลมี สมาธิมีปัญญามีอานุภาพมากเช่นท่าน ขอท่านผู้ทรงความเป็นใหญ่จึงได้โปรดอนุเคราะห์ดิฉันด้วยเถิด ขอท่านจงให้ทานอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วจงอุทิศกุศลมาให้ฉันบ้าง ขอท่านจงเปลื้องดิฉันจากความทุกข์นี้ได้เถิด นี่ฟังแล้วก็จำให้ดี เปรตเขาไม่ได้บอกว่าให้แก่เขาก็ให้พระสารีบุตรให้ทานแล้วก็แบ่งอุทิศส่งกุศลให้แก่เขา สำหรับท่านพระสารีบุตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอรหันต์ทั้งหมด ก็มีใจเมตตาปราณีเป็นปกติอยู่แล้ว เพราะรับคำสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วมาเป็นอย่างดี จึงได้รับคำว่าจะสงเคราะห์ แล้วต่อมา เวลาเช้าหลังจากบิณฑบาตเสร็จ มาถึงที่ฉันภัตตาหาร เวลานั้นข้าวปลาก็หายาก พระมีความเป็นอยู่แบบลำบากไม่มีความสุขสบายเหมือนพระสมัยปัจจุบันเช่นวัดเรา ข้าวได้มาบางวันก็พอฉันบางวันก็ไม่พอฉัน ท่านก็พยายาม จึงได้ถวายข้าวประมาณหนึ่งคำกับผ้าประมาณมีผืนหนึ่งประมาณเท่าฝ่ามือ กับน้ำอีกขันหนึ่งแก่บรรดาภิกษุรูปหนึ่งแล้ว ก็อุทิศส่วนกุศลให้กับนางเปรตนั้น พอท่านพระสารีบุตรเถระอุทิศส่วนกุศลให้ ข้าวน้ำและเครื่องนุ่งห่มก็บังเกิดขึ้นทันที แก่บรรดานางเปรตนั้นร่างกายของนางเปรตนั้นก็เลิกจากความเป็นเปรต เป็นร่างกายที่บริสุทธิ์เป็นเทพธิดา มีผ้านุ่งผ้าห่มอันเป็นทิพย์มีความสะอาดมีค่ายิ่งกว่าผ้าในแคว้นกาสี คำว่าผ้าในแคว้นกาสีสมัยนั้นก็ถือว่าผ้าที่นั่นมีราคาสูงสุดเป็นผ้าดีที่สุด ท่านกล่าวว่านางมีอาภรณ์วิจิตรงดงามมาก แล้วก็เข้าไปหาท่านพระสารีบุตร นี่เป็นอันฟังให้ดีนะ ว่าท่านผู้บำเพ็ญกุศลให้นั่นท่านเป็นพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าทำผลนิดเดียวทำกุศลนิดเดียวย่อมมีอานิสงส์ใหญ่เพราะท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ ไม่เหมือนกับมนุษย์ธรรมดาที่ยังมีบาปติดตัวมากทำบุญแล้วบาปมันหนักบุญก็เลยมีกำลังน้อยไปหน่อย นางเข้าไปหาพระสารีบุตร แสดงการความสวยงามปรากฏชัด มีร่างกายเต็มไปด้วยแสงสว่างเพราะเป็นนางเทพธิดา พระสารีบุตรเห็นเข้าก็แปลกใจ จึงได้ถามว่าดูก่อนนางเทพธิดา เธอมีวรรณะงามอย่างยิ่ง ส่องแสงสว่างไปทั่วทุกทิศ สถิตอยู่ดุจดวงดาวประกายพฤกษ์ เธอมีวรรณะเช่นนี้เพราะอาศัยผลกรรมความดีอะไรเป็นผล แล้วก็วิมานของเจ้านี้ มีสำเร็จแล้วไปด้วยแก้วหลายประการ มีพวกสมบัติอันอย่างยิ่งมีมากมายเป็นที่รักน่าชื่นน่าชอบใจ เพราะอาศัยกรรมอะไรของเธอ ดูก่อนนางเทพธิดา เธอผู้มีอานุภาพมากเราขอถามเธอ เธอเกิดในมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ รู้จึงได้มีอานุภาพอันรุ่งเรืองและมีรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศเพราะผลกรรมที่เป็นกุศลอะไร นี่เป็นอันว่าคืนก่อนพระสารีบุตรเห็นเธอในสภาพเปรต ตอนเช้าท่านได้ให้ข้าวหนึ่งคำแล้วก็น้ำหนึ่งขันผ้าหนึ่งชิ้นประมาณหนึ่งคืบ อุทิศส่วนกุศลให้เธอเธอมีอานิสงส์ถึงอย่างนี้ นี่ต่อไปว่านางเทพธิดานี่ก็ตอบว่าท่านพระคุณเจ้าผู้เจริญ เมื่อก่อนนี้ดิฉันเป็นเปรต และคุณเจ้าผู้เป็นมุนีคือมีความรู้มีความกรุณาในโลก เห็นดิฉันสู้ผอม ถูกความหิวแผดเผา เปลือยกายมีหนังแตกเป็นริ้วเป็นรอยเสวยทุกขเวทนา ได้ให้ข้าวคำหนึ่งผ้าประมาณเท่าฝ่ามือผืนหนึ่งน้ำขันหนึ่งแก่ภิกษุ แล้วอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดิฉัน ผลที่ท่านได้กรุณาให้ข้าวคำหนึ่ง นั่น ที่พระคุณเจ้าให้แล้วดิฉันเป็นผู้ประกอบด้วยกามที่น่าปรารถนา คำว่ากามนี่แปลว่าความใคร่นะจะเป็นนึกถึงเรื่องอื่นเข้า เป็นผู้ประกอบด้วยกามที่นกความใคร่ที่น่าปรารถนาคือมีโภคสมมีอาหารบริโภคอาหารมีข้าว มีรสหลายอย่าง เรียกว่ามีรสเป็นพันๆอย่าง แต่ว่าเหมือนกับกินข้าวมาแล้วเป็นพันๆปีแต่ความจริงนางเทพธิดาเนี่ยเขาไม่ได้กินมันมามีความอิ่ม เหมือนกับคนที่มีการกินข้าวสะสมเข้าแล้วเป็นพันๆปีแล้วข้าวอยู่ในร่างกายอิ่มขนาดนั้น ขอพระคุณท่านจงดูผลแห่งการ ที่ให้ผ้าประมาณ ฝ่ามือที่ดิฉันได้รับนี้เถิด ในตอนต้นเขาบอกว่าที่เขามีร่างกายสวยงาม มีร่างกายอิ่มเอิบเหมือนกินอาหารเป็นพันๆปีเพราะข้าวคำเดียวที่พระสารีบุตรให้ นี่ต่อไปเขาบอกถึงอานิสงส์ที่พระสารีบุตรได้ถวายผ้าประมาณหนึ่งคืบกับพระ ก็ เขาบอกว่า ผ้าที่ท่านถวายประมาณหนึ่งคืบที่ได้อุทิศส่วนกุศลฉันรับแล้ว มีอานิสงส์อย่างนี้คือผ้าในแว่นแคว้นของพระเจ้านันทราชมีประมาณเท่าใด ผ้านุ่งผ้าห่มของที่ฉันมีมากกว่านั้นอีก คือมีผ้าไหมผ้าขนสัตว์ผ้าป่านผ้าฝ้าย ผ้าแม้ทั้งหลายเหล่านั้นทั้งกว้างทั้งยาว มีราคามีค่ามากห้อยอยู่ในอากาศ ดิฉันเลือกเอาแต่ผืนที่พอใจมานุ่งห่ม ขอพระคุณท่านจงดูผลแห่งการให้ข้าว และต่อไปก็บอกว่าขอพระคุณท่านจงดูผลในการให้น้ำขันหนึ่งที่ดิฉันจะได้รับอยู่ขณะนี้ นี่เมื่อกี้เขาบอกว่าที่ก็มีผ้าเยอะแยะเป็นผ้าทิพย์นี่ที่พูดว่าผ้าขนสัตว์ผ้าอะไรนี่เป็นผ้าทิพย์ทั้งหมด เพราะว่าพระสารีบุตรถวายทานแก่พระองค์นั้นได้ผ้าหนึ่งคืบ แล้วต่อไปเขาบอกว่าจงดูผลที่พระคุณเจ้าถวายน้ำหนึ่งขันแก่พระรูปนั้น อุทิศส่วนกุศลให้แก่ดิฉันดิฉันได้รับอานิสงส์อย่างนี้แล้วก็ชี้ให้ดู ว่าสระโปกขรณีสี่เหลี่ยม ลึก อันบุญที่สร้างไว้แล้วด้วยดีมีน้ำใส มีท่าราบเรียบ มีน้ำเย็น มีกลิ่นหอมหาสิ่งเปรียบเทียบไม่ได้หมายว่าหอมชื่นใจเหลือเกิน จะหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันมาเปรียบเทียบไม่ได้ แล้วก็ดาดาดไปด้วยดอกบัวคือปทุมชาติและดอกอุบล เต็มไปด้วยน้ำมันดาดาดไปด้วยเกสรบัว ดิฉันปราศจากภัยรื่นรมชื่นใจบันเทิงใจ ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ดิฉันมานี่ก็เพื่อจะไหว้พระคุณเจ้าผู้เป็นปราชญ์ด้วยความ ที่พระคุณเจ้านี่มีความกรุณาแก่ดิฉัน นี่ฟังไว้ก็จำว่าสำหรับการบำเพ็ญกุศลให้เปรตเขาต้องทำบุญแบบนี้ ด้วยความจริงอยากจะได้แต่สามเรื่องจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบเวลาไม่ค่อยจะมีนักจบกันแค่นี้ ต่อไปก็อีกเปรตหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรได้เห็นเปรตผู้ผอมโซมีแต่ซี่โครง ท่านผู้เป็นผู้เปลือยกายมีรูปร่างน่าเกลียดสู้ผอม มีตัวสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็นคือผอม ท่านถามว่าเธอเป็นใครมายืนอยู่ที่นี่ทำไม นางเปรตนั้นตอบว่าเมื่อก่อนดิฉันเป็นมารดาของท่าน คือในชาติไกลไปแล้วนาน ดิฉันได้เข้าถึงความเป็นเปรตที่เพียบพร้อมด้วยความหิวและความกระหาย เมื่อถูกความหิวครอบงำแล้วก็กินน้ำลายบ้างกินน้ำมูกบ้างกินเสมหะคือเสลด ที่เขาถมทิ้งบ้างนี่เรียกว่าเป็นเปรตที่อย่างดีแล้วยังพอกินได้ และกิน มันเหลวแห่งซากศพที่เขาเผาที่เชิงแต่ก่อน กินโลหิตของหญิงทั้งหลายที่คลอดบุตร และโลหิตแห่งบุรุษทั้งหลายที่ถูกตัดมือตัดเท้าและศีรษะ ที่เป็นแผลหรือว่าโลหิตที่เขาเป็นแผลที่ไหลออกมากินเนื้อกินเอ็นและข้อมือข้อเท้า เป็นต้นของหญิง ของชายและหญิงที่ตายแล้ว กินหนองกินเลือดกินหนองกินเลือดแห่งสัตว์ทั้งหลายที่มนุษย์ทั้งหลายเขาเลี้ยง เพราะว่าไม่มีที่พึ่งไม่มีที่อาศัย เวลานอนก็ไปนอนบนเตียงของบุคคลผู้ตาย ซึ่งเขาไว้ทิ้งไว้ในป่าช้าท่านเป็นเปรตคนนี้เคยเป็นแม่พระสารีบุตรมาในสมัยประมาณพันชาติ นางกล่าวว่าลูกเอ๋ย ขอลูกจะให้ทานแล้วอุทิศส่วนกุศลผลบุญมาให้แม่บ้าง แม่จะได้มีความสุขจะได้พ้นจากการหิวและการกินน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองสักทีหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรมีจิตอนุเคราะห์ได้ฟังคำของมารดานี่จำให้ดีในบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ว่านางเปรตที่เขาขอเนี่ยเขาไม่ได้ขอให้ให้แก่เขาโดยตรง ว่าทำบุญอะไรก็ตามทำแล้วอุทิศส่วนกุศลให้มันจะเอาสักเรื่องหนึ่งเขาไม่ไหว ท่านพระสารีบุตรมีจิตอนุเคราะห์มารดาได้ฟังคำของมารดาแล้วจึงปรึกษากับท่านโมคคัลลานะเถระ และพระอนุรุทธและท่านพระกัปปินะ ร่วมกันแล้วสร้างกุฏิขึ้นสี่หลัง ในทิศทั้งสี่และถวายกุฏิเหล่านั้นเป็นของสงฆ์ และให้ข้าวให้น้ำแก่สงฆ์อุทิศส่วนกุศลให้แก่มารดา ขณะที่อุทิศส่วนกุศลนั่นเองข้าวและน้ำและผ้าก็บังเกิดเป็นจากผลแห่งความดีที่พระสารีบุตรทำแล้ว ภายหลังนางมีร่างกายบริสุทธิ์สะอาดเป็นร่างกายเป็นทิพย์เป็นนางเทพธิดา นุ่งห่มผ้ามีค่ายิ่งกว่าผ้าแค่แฟ้งกาสี ประดับไปด้วยอาภรณ์วิจิตรเข้าไปหาท่านพระมหาโมคคัลลานะ ท่านพระโมคคัลลานะจึงถามว่าดูก่อนนางเทพธิดา ท่านมีวรรณะงอกงามยิ่งนักวรรณะแปลว่าผิวพรรณ ส่องสว่างไสวไปทั่วทุกทิศสถิตอยู่ดุจดาวประกายพฤกษ์ ท่านมีวรรณะเช่นนี้เพราะกรรมอะไร เพราะผลที่สำเร็จแก่ท่าน ในวิมานนี้ก็เพราะอาศัยกรรมอะไร และโภคะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นที่รักแห่งใจย่อมมาเกิดแก่ท่านเพราะอาศัยกรรมอะไร ดูก่อนนางเทพธิดาผู้มีอานุภาพมาก อาตมาขอถามเมื่อท่านเป็นมนุษย์ทำบุญอะไรไว้ อันหนึ่งท่านมีอานุภาพรุ่งเรืองและมีรัศมีกายสว่างไสวไปทุกทิศอย่างนี้เพราะบุญอะไร นางเทพธิดาตอบว่าเมื่อก่อนดิฉันเป็นมารดาของท่านพระสารีบุตร ในชาติก่อนโน้นถอยหลังไปประมาณพันชาติ ไม่ได้ทำความดีไปเกิดเป็นเปรตเพียบพร้อมด้วยความหิวและความกระหาย เมื่อถูกความหิวครอบงำแล้วจึงกินน้ำลายน้ำมูกเสมหะที่เขาถมทิ้งแล้ว ได้กินมันเหลวแห้งซากศพที่เขาเผาอยู่บนเชิงตะกอน กินโลหิตของหญิงที่คลอดบุตรและโลหิตแห่งบุรุษทั้งหลายที่ถูกตัดมือตัดเท้าและศีรษะ หรือที่เป็นแผล กินเนื้อเอ็นข้อมือและข้อเท้าของชายและหญิง ได้กินหนองได้กินเลือดของสัตว์ที่เขาฆ่าแล้วและของมนุษย์ ดิฉันไม่มีที่พึ่งไม่มีที่อยู่อาศัย นอนบนเตียงคนตายที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า ดิฉันเป็นผู้มีภัยแต่ไหนไหนบันเทิง ไหนไหนบันเทิงอยู่ก็เพราะว่าทานของท่านพระสารีบุตร ข้าแต่ท่านผู้เจริญดิฉันมาครั้งนี้ก็เพื่อจะมาไหว้พระสารีบุตรผู้เป็นปราชญ์ผู้มีความอนุเคราะห์ เรื่องนี้เห็นจะไม่ต้องอธิบายฟังแล้วก็จำไว้ก็แล้วกันว่าพระอริยเจ้าเนี่ยทำบุญนิดเดียวมีอานิสงส์ใหญ่ แย่รีบลัดขอตัดเอาเรื่องของเปรตอีกสักเปรตหนึ่งจะทันหรือไม่ทันไม่ทราบ เอามาเล่าสู่กันฟัง คือว่าครั้นี้เป็นเรื่องของคนอย่างพวกเรา ที่ได้ทิพยจักขุญาณหรือก็ได้ฌานได้มันน่าเอานี่เรียกว่าได้ อุปจารสมาธิก็แล้วกัน ชื่อว่านันทาเพราะเรียกว่านันทาเปตวัตถุ เรื่องทั้งหมดนี้มาในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายเปตวัตถุ ท่านกล่าวว่า นันทเสนอุบาสกนั่งกรรมฐานทำสมาธิจิตก็ถึงอุปจารสมาธิอย่างพวกเราทำกัน ได้เห็นนางเปรตมีผิวดำมีร่างกายน่าเกลียด ตัวขรุขระน่ากลัวมีตาเหลืองเขี้ยวงอกออก เหมือนหมู ถามว่าเราไม่เข้าใจว่าท่านเป็นใคร นางตอบว่าข้าแต่ท่านนันทเสน เมื่อก่อนฉันชื่อนันทาเป็นภรรยาของท่าน ได้ทำกรรมอันลามกไว้จึงจากโลกนี้ไปไปสู่โลกเปรต ท่านนันทเสนถามว่าเธอทำกรรมชั่วอะไรไว้ด้วยกายวาจาใจจึงมีผลอย่างนี้ นางตอบว่าเมื่อก่อนนี้ฉันเป็นหญิงดุร้าย หยาบคายไม่เคารพในท่านพูดคำชั่วหยาบแก่ท่านเมื่อจากท่านไปจึงไปเกิดเป็นเปรตอย่างนี้ ท่านนันทเสนยังถามว่าเอาละเราจะให้ผ้านุ่งกับนางนี่แก้ผ้ายืนมันไม่เป็นเรื่องล็อก เสื้อก็ไม่ใส่ผ้าก็ไม่นุ่งไม่ไหว เดี๋ยวฉันจะให้ผ้านุ่งแก่เธอ ขอเธอจงนุ่งผ้านี้แล้วก็จงเราจะนำเธอไปสู่เรือน ไปเรือนแล้วจะได้ผ้า จะให้ข้าวให้น้ำจะได้มีความสุข จะได้ชมบุตรและลูกสะใภ้ของเธอ นี่หมายความเป็นเมียชาตินั่นเอง นางเปรตก็ตอบว่าผ้านั้นท่านจะให้ในมือของฉันด้วยมือของท่าน ก็ย่อมไม่สำเร็จประโยชน์แก่ฉัน ถ้าหากว่าท่านจะเลี้ยงจะสงเคราะห์ฉันจริงๆแล้วก็ทำแบบนี้นะ ขอท่านจงเลี้ยงดูภิกษุทั้งหลายผู้สมบูรณ์บริศีล ผู้ปราศจากราคะคือไม่มีความกำหนัดยินดีในเพศ เป็นผู้สูตรคือทรงความรู้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอน เลี้ยงพระทั้งหลายเหล่านั้นให้อิ่มหนำสำราญแล้วให้ข้าวให้น้ำ แล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้ฉัน เมื่อท่านทำอย่างนี้ฉันจะมีความสุข นี่ญาติโยมจำให้ดีนะอย่าไปเผากระดาษส่งไปให้เผาตึกกระดาษเผารถกระดาษ เผาแบงกระดาษผีไม่เอาละไอ้กระดาษประเภทเผานะ เขาต้องให้กันแบบนี้หรือเวลา3 นาทีเล่าลัดๆก็เป็นอันได้ความว่าขอตัดความไปเลย ท่านนันทเสนก็ปฏิบัติตามนั้น เมื่อปฏิบัติแล้วคือถวายแก่พระอรหันต์ในสมัยนั้นพระอรหันต์มีอยู่ เพราะเป็นสมัยที่องค์สมเด็จพระบรมครูยังทรงพระชนชีพ ในที่สุดทำเสร็จแล้วท่านนันทเสน ก็อุทิศส่วนกุศลนั้นให้แก่นางเปรตผู้เป็นภรรยา เมื่อนางเปรตผู้เป็นปัญญาได้รับโมทนาแล้วก็มีร่างกายประกอบด้วยทิพย์ มีความสวยสดงดงามมีเครื่องประดับอันเป็นทิพย์มีแสงสว่างจากกาย มีวิมานเป็นที่อยู่มีสาปุกรณีเป็นที่เล่นมีความสุขสบายมาก จึงปรากฏกายให้นันทเสนทราบในคืนหลัง ท่านนันทเสนผู้เป็นสามีเห็นก็ตกใจไม่รู้ว่าเป็นใคร จึงถามว่าแม่เทพธิดาเธอเป็นใคร นางก็ตอบว่าท่านนันทเสนฉันเป็นภรรยาของท่านที่เป็นนางเปรตเมื่อคืนนี้ยังไงจำไม่ได้หรือ นี่แล้วก็ท่านได้บำเพ็ญกุศลให้ฉันที่ฉันมาขอท่านท่านบอกว่าจะเอาข้าวให้กิน จะผ้าให้นุ่งฉันบอกว่านั่นมันไม่สำเร็จประโยชน์แก่ฉัน ถ้าจะให้สำเร็จประโยชน์ให้ท่านถวายข้าวปลาอาหารแก่บรรดาพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ ผู้มีจิตปราศจากราคะนี่หมายว่าตั้งแต่พระอนาคามีขึ้นไป แต่ว่าท่านนำไปถวายแก่บรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายอานิสงส์จึงมากอย่างนี้อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เป็นนว่านางเปรตก็มีความสุขเวลามันก็หมดพอดีพูดไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วก็เลยเวลา ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนหน้ารับฟังแล้วก็ทั้งจดทั้งจำนำมาไปคิดแล้วก็นำไปปฏิบัติทำจิตของตนให้เข้าสมาธิอย่างเร็วที่สุดก็เหมือนนันทเสนก็แล้วกัน สามารถจะสัมผัสกับผีกับเทวดาได้เท่านี้ก็พอ เอาละสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วต่อจากนี้ไป ก็ขอยุติขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี